ล่าสุด ‘หนุ่ม กรรชัยประกาศข่าวดีกลางไอจีทำทุกคนต่างรอคอย ประกาศข่าวดีทำเฮลั่นทั้งประเทศ ล่าสุด ‘หนุ่ม กรรชัยประกาศข่าวดีกลางไอจีทำทุกคนต่างรอคอย หายไปนานกับไอซ์มอนเตอร์ธุรกิจของ ‘หนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย หลายคนต่างโอดบอกคิดถึงอยากกินอีกครั้ง และพ่อหนุ่มก็ได้เผยว่าชื่อไอซ์มอนเตอร์ของตนเคยถูกฟ้อง เพราะคำว่ามอนเตอร์ ถูกจดลิขสิทธิ์ไว้จนให้น้องสาวไปซื้อลิขสิทธิ์คำนี้มาถือไว้ให้ทุกคนได้ใช้กัน ล่าสุดพ่อหนุ่มได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวคลิปพรีเซนต์ไอซ์มอนเตอร์ที่กำลังกลับมาอีกครั้ง พร้อมแคปชั่นระบุว่ารอนะ ยั่วยั่วไอซ์มอนเตอร์ต้นตำรับ ปังแต่ไม่ชา ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างเฮลั่นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารอแล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึง อีกทั้ง ‘หนุ่ม กรรชัยได้พูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า ปังชามีรากฐานจากร้านไอซ์มอนเตอร์ของตนเอง เพราะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำเข้าน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะไซละเอียดแบบนี้ เข้ามาโดยซื้อสิทธิบัตรมาจากฟิลิปปินส์ เชื่อว่าไอซ์มอนสเตอร์ หลังเปิดร้านได้ราวๆ 3 เดือน ร้านไอซ์มอนเตอร์ของ ‘หนุ่ม กรรชัยก็โดนฟ้องจากร้านชื่อมอนสเตอร์ไอศครีม เพราะทางนั้นได้จดคำว่ามอนสเตอร์ไว้เป็นภาษาอังกฤษ โดยห้ามใช้คำว่ามอนสเตอร์ขายน้ำแข็งใส ไอศกรีม ขายน้ำดื่ม ตอนนั้นโลโก้มีความคล้ายกัน ทางฝ่ายคู่กรณีเรียกค่าเสียหายมาเยอะ และบอกให้ฉีกถ้วยทิ้งด้วย สุดท้าย ‘หนุ่ม กรรชัยจึงให้น้องสาวไปขอซื้อลิขสิทธิ์คำว่ามอนสเตอร์ตัวนี้มาถือไว้เอง แล้วให้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ พร้อมบอกว่าไม่ได้มาโอ้อวดว่าใจใหญ่อะไร แต่เรื่องแบบนี้ตนว่าบางอย่างก็ต้องปล่อยบ้าง